ขอให้ใครใส่ไฟฉายมาเลย นะจ๊ะ มีไฟฉายมีประทัดโอ้ยสวยแล้วกู งานเลี้ยงรุ่นวิชัยแล้วเนี่ยสามตัวเข้าไปแล้ว เฮ้ยสี่ตัวเลยเหรอ ใส่กล่องมาด้วยเอาเรื่อง งานเลี้ยงรุ่นงานงานเลี้ยงรุ่นวิชัยว่ะ ผมว่าฮุกหมดแน่เลยตอนนี้เชียวตะวูดด้วยไม่รอดแก๊งเนี่ย แก๊งขวานซิ่งอะ มันเอาไฟฉายออกมันเอากล่องมาแทน มันคิดถูกหรือคิดผิด ผมว่ามันก็ดีนะ ถ้าสมมุติ เสาหมดอะผมก็ผมก็แห้งเหมือนกันนะ ไปก่อนหนึ่งเจ็บ กวักมือเหรอมึงกวักมือเหรอเดินยังไม่ถูกทางเลย ผมจะไม่ค่อยเฝ้านะบอกก่อน ผมเห็นคนกำลังวิ่งมาช่วยไกลๆเลยอะ ทางเนี้ยทางเนี้ย เจอแล้ว อะไรอะ อะไรวะ อะไรวะ แสงเต็มตัวเลย ว้า รอดยากอยู่ คือผมให้เขาพักกระดานก่อน กระดานหมดแล้วแบบง่าย ง่ายเลย Thank you คนนี้น่าใช้กระดาน เยอะอยู่นะ เขาจะผลักเรื่อยๆแหละเขารู้ ที่ผมไล่เขาเพราะอะไรรู้ไหมเขามีกล่องครับเขาสามารถทำลายฮุกได้นะ มันจะเป็นอันตรายกับเรา นี่ไง ช่วย นั่นแหละ อ้าว ไล่ ไล่คนนั้นก่อน ให้มันใช้แทงหลังก่อน เอาเว้ยไปทางไหนก็มีแต่วิชัย เอาสักหน่อย เอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าวะ มันจะตายแล้วเนี่ยคนเนี้ย ไม่รู้จักการฟันดักใช่ไหม ผมถึงต้องเอามันก่อนไง เห็นฤทธิ์เดชมันไหม ผมยอมทิ้งอีกคนหนึ่งเพื่อมาเอาคนนี้เลยนะผมบอกก่อน ใช้ได้นี่หว่าเหรอแต่กระดานหมดยัง น่าจะหมด น่าจะหมดแล้วข้างหน้ามีเปล่า มีอยู่ว่ะ มีคนอยู่ห้องวีด้วย แขวนก่อนแล้วกันห้องวี มีคน stealth อยู่ข้างล่างเนี่ยผมได้ยินเสียงเปิดกล่องนะไม่ใช่อะไรหรอก น่าจะได้ฟรีอีกหนึ่งคน บอกแล้วไงว่าผมจะได้ฟรีหนึ่งคน มีคนลงมาช่วย แต่ว่าไม่ทันแล้ว <laughs> สังหารหมู่ <laughs> อีกคนอยู่ไหนวะ มาแขวนดิ มันจะได้ครบสี่เสาไงบ้า เจอว่ะ เจอมึงแล้ว นี่ไง ล่วงหนึ่ง อ้าวอ้าว <laughs> ล่วง ทำยังไง โอ้ย มึงยังไงบอกมา จะทำอะไรจะทำอะไรต่อจากเนี่ยว่าไง ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ฮะ โฮมรัน โฮมรัน อีกคนคานไปไหนแล้ววะฮัลโหล เอ๊ะ คานมานี่เลยเหรอ ลองเชิงกันไหม จะลองให้มันดิ้น มันจะดิ้นช่วยเพื่อนไหมวะไม่ช่วยอ่ะ มันไม่ดิ้นเลยดูดิ น่ารักจังเลยวะ อย่าดิ้น น่ารักขนาดนี้